อันนี้คือ
สามไข่
ยำผักกูดปูแกะหนึ่งถุง
สองเลยจะร้อนกินหลังก็มี
อีน้องพลอยเพิ่งไปปลูกให้เมื่อกี้
วันนี้ไม่มีกั้งนะคะ
โอ้ย
กลับบ้านผักกูดปูแกะหนึ่งถุง ขอบคุณนะคะ ผักกูดปูแกะหนึ่งถุงแล้วก็ผักกูดปูแกะอีกหนึ่งถุง36ทานที่นี่ค่ะยำจัดหนักปลาร้ายำปูไข่ดองต้มเล้ง
35
เก้าเก็บตังค์จ้ามีกลับบ้านด้วย
แกะ แกะเหรอสองอันเลย
ว่าใส่สอด อย่างเงี้ยเหมาะกับอีปาก
ขอมะม่วงค่ะ
36เศษจัดหนักกับปูไข่ดองนะคะ ต้มเล้งด้วย37กลับบ้านแยกน้ำจ้า จัดหนักลวกใช่ปะ
ไม่แยกน้ำยำ
จัดหนักลวกหมด ลวกหมดเผ็ดอ่อน ผักกูดไข่ปูยำหอยนางรมยำปูไข่
21 ถุงหนึ่ง 32ถุงหนึ่ง อ่ะ ไม่ว่างแล้วเหรอ อ่ะ21ถุงหนึ่งแล้วก็32ถุงหนึ่งเลยแม็กด้วย 36 36
สวัสดีค่ะ
ปากกาสีนี้อย่าใช้เลย
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านกลับบ้านแยกน้ำ ประมาณ10 คิวค่ะ
คิว
ใช่
โอเค
พลอยจัดหนักมาลูก
เดี๋ยวหนู
มานับอันนี้ก่อนกันเลยนะ
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่าไปไหน
ยายอยู่ตรงโน้น
อ๋อ
ปลาร้าได้ไหมคะ ปลาร้าได้ ปลานุ่มนะคะ
ฉันรู้ว่าจะ39แล้ว
37แล้ว
อ้าวยังไม่ได้กิน
แต่ฉันก็ได้กินไปแล้วนั่นน่ะ
ผู้สาววิ่งมา
วันนี้อะไรเด็ด
อุ้ยแต่ได้9บน ได้9ก็5บน
ฉันได้นี่มา
แต่ล่างอะชอบ2 กับ4
920
เรา029นี่ไม่เอา0จะเอา29
920
ไม่ได้เบียร์รถเจ๊
เอาเหรอ
หวยมันจะออกอันเนี้ย 930อ่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาข้าวโพดแยกใส่ถุงด้วย แต่อาจจะออก
อ๋อเหลือผักกูดไข่ปู
ทะเบียนรถไอ้มอสก็ได้
ว้าวเอาปากหัก
ไอ้มอสไปขับ
ผัวฉันนะมันฝันแล้วมันชอบฝันแม่นด้วย
อีนามอส
มันฝันนะมันขับรถฉันไม่ชนมา
อีนามอสขับรถตกคูรถหน้าพังเกลี้ยงเลยคันสี่ประตูมันอะ
เอาผักกูไข่ปูของเหรอ
อันนี้ฝันหรือเรื่องจริง
เรื่องจริง
ขับทำไมนะ
เบรกไม่อยู่ไงเมาไปหน่อย
เผ็ดได้ไหมคะ
ตกคู
อุ้ยแล้วเป็นไงบ้างน่ะ
หน้า หวานคนไม่เป็นไงหน้าพังนิดหน่อย
ผักกูดไข่ปู
สองนะ
ล่าสุดนี้ใช่ปะ
28 20 26ป่ะ
สอง
เมื่อ2-3 ปีที่แล้วนี่เอง
มันมีประกันเนาะ
ไม่มี
ตาย
พ่อเขาไม่ได้ต่อไงเพราะว่า นานๆทีอ่ะก็ออกรถมา2 ปีเพิ่งขับได้แค่16,000อ่ะ
ครับ
มันไม่ค่อยขับไงเขาก็เลยว่าแบบว่า
รถคัน7,000ละ
นี่ผักกูไข่ปูนะ
เขาก็เลยว่าไม่ค่อยขับก็เดี๋ยวถึงเวลาซ่อม
มีสองถุง
ออกได้ไม่ถึง 5 เดือน
ก็เอาเข้าอู่เอา
บอก
มันไม่ค่อยขับรถอ่ะ
อะไรวะผักกูดไข่ปู
อันนี้มีขายมีปูไข่ สั่งไปแล้ว
สอง
ตอนนี้จะไม่มีประจำเลยนะจะไม่มีเกือบทุกวันเลยกั้ง
ตามพี่จดเมนูก่อนเลยค่ะไม่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้ากั้งมัน
ใช่หน้ากั้งมันจะนาชมพรรษาอย่างเงี้ยจะเยอะมาก
กั้งไม่มีนะจ๊ะ ที่จริงอะน่าจะไปทำป้ายไฟมาแล้วก็ขึ้นเมนูว่ามีกั้งมีนู่นนั่นนี่
เอ้ยอะไรกันเด่นวะ
เดี๋ยวก่อน ค่อยๆพัฒนาไป
พี่น็อตแป๊บนึง
ยำสามไข่ไม่เผ็ดมากค่ะที่นี่ สวัสดีค่ะ
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ได้ค่ะ
ไข่ปู
เผ็ดน้อย
สามไข่กุ้งหอยแครงไม่อยู่อันนี้
ยำกุ้งหอยแครงไม่เผ็ดมาก ลาได้
นี่อันที่เขาไม่เอา เกาหลี ปู สอง
อันนี้กุ้งแครง หอยนางรมไม่เผ็ดมาก
37ค่ะ37ค่ะ เออมีมาอยู่ป่าเหมือนกันก็เลยหลับ หายที่ช่วงหลับ
แบบหนู
นัว
ที่ร้าน ไข่ปลาไข่ปูนะคะ
ปลาไข่ปู
ป้ายหอยนางรมแล้วจบ คิวที่39ของบิวเนาะ
แล้ว
เล้งหนึ่งปูม้ากุ้งสดกั้งไม่มีเป็นกุ้งปูปูกุ้งเนาะ
กุ้งไม่ล้าไม่ต้องเผ็ดมากกว่าเลยนะ
เพื่อนใช่ไหม เพราะว่าไม่ปลาร้าไง เผ็ดเผ็ดได้ปะ
เผ็ดไม่ต้องมาก
ปูกุ้งลูก
งง หนูทำแต่
เอาหอยแครงมา
หนูอ่านไม่ไหว แกงกุ้งสด
เอาปูกุ้งมา แล้วก็หอยแครงอันนี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้ทำหลัง แล้วก็ยำปูไข่ดอง
กูไข่เป็นน้อยนะ
เผ็ดน้อยหมดทุกอันเลย
ได้ถ้าเผ็ดมากก็กินน้ำเอา แกล้งบิวเดี๋ยวบิวด่าเดี๋ยวบิวไม่ให้หวย
กับพรุ่งนี้แวะพัทยาต่อ
ใส่ปะเนี่ย
ไข่แบบจุกมากอ่ะ
หนูไม่ใส่ตะไคร้ใช่ปะใส่ปะ
เราได้ไม่เป็นไร
ไข่แน่นค่ะไข่แน่น
แน่นแน่นกว่าไข่ผู้ชาย
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะโน้ตไม่ต้องใส่ดีกว่า
น้ำจิ้มนี่น่าจะแซ่บ
ไม่ได้ช่างมัน โอ้ยกินไปก็ไม่รู้หรอก
แล้วก็
ไว้ไข่
ไว้บางมาก
บางแบบเฉียบ
หอยนางรมผัดปู
สั่งฝีมือหัน
สวัสดีค่ะจดเมนูก่อนนะคะ จดเมนูก่อนได้บัตรคิวก่อนนะคะ
มาม่าเผ็ดเลย
ตอนนี้39
มาม่าแล้วกุ้งหอยแครง
มี450ตอนหนูมา
อ้าว
23เลยนะ ลืมมีขนม
เป็นปูม้าสุกได้ปะ
ได้ได้
จิ้มน้ำจิ้มอ่ะ หรือว่ายำ
มันจะมีเลือดตัวเองถ้าเป็นปูม้าสุกแล้วจิ้มน้ำจิ้มเพราะว่าปูม้ามันเขาเอาไปฟิตมาแล้วไงถ้าเป็นปูม้าเป็นอะอย่างนั้นนะได้
เนาะ หอมไปเยอะ
เอาไปฟิตเพื่อที่จะให้เนื้อมันร่อนถ้าเกิดเอาไปต้มอีกทีนึงเนื้อมันก็จะไปหมดแล้วอะ
เดี๋ยวมาเอานะ
มาม่าไม่เอาเผ็ดเลยนะเจ๊
ติดอ่างได้ปะ
ไม่เอาเผ็ด
ชีเน่มาไปยังอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนะก็ถึง
ขอยำกุ้ง
ไปก่อนเลย
ใส่ผงได้เนาะ ใส่หน่อยๆพอไม่ต้องใส่หมด เดี๋ยวเด็กได้
57
ไม่ได้ค่า7เลยนะไม่ได้ค่า60แล้ว
แล้วก็หอยนางรมไปยังวะ
เขาห้าหกแล้ว
ไปแล้วชอบมาก
ใช่ถ้าหกกลับบ้าน
กุ้งหอยแครงร้ายอีกหนึ่งน้องพลอย
กุ้งหอยแครง เอาข้าวโพดอย่างเดียวนะกุ้งหอยแครง
อันนี้ของตัวเองเนาะ
อ๋อกุ้งหอยแครงข้าวโพดอย่างเดียวนะ
เผ็ดได้เนาะ
โอ้โหนน
เอาเบลเบลก็พอ
ผักพริกเป็นกระด้งเลยอะเนาะ
อันนี้ข้าวแครง
แล้วก็ห้าไข่อีกหนึ่ง
อันนี้ข้าวโพดอย่างเดียวนะ
ว่างกด
อ้อมเขาเลยอ่ะเจ๊ เก็บตังค์29เลยก็คน
จดได้เลยค่ะบัตร
29เช็คบิลจ้า
เพิ่มข้าวเปล่าได้
สองไข่ดองหนึ่ง
กระเป๋าหนึ่ง
อ่ะบินนี้เพิ่มข้าวเปล่าหนึ่ง
กระเป๋าหนึ่งด้วยนะบินนี้กระเป๋าหนึ่ง
อันนี้ห้าไข่ของบิวนะ
39นะ มาแล้ว
เหลือห้าไข่อีกอันหนึ่งนะ
เอามา39ไปก่อนก็ได้
40 ทานนี่เผ็ดได้ปลาร้าได้
แบ่ง
ยำสามไข่ปลาร้าอู้จะตักน้ำปลา ก็เลยเค็มปรี
มาแล้ว
จัดหนักปลาร้า
39
เพิ่มอย่าลืมเพิ่มนะห้าไข่แล้วก็ข้าวเปล่า
มันหอมฟักทอง
จะหนักปลาร้าอันนี้สามไข่ปลาร้าเนาะ
ฮะ
ทำไมจะหนักสองอันละลูก
เปล่า
เขามีจัดหนักสอง
เอาลงไม่ได้มองบินเลย
ตายบินอ่ะต้องมีไว้ให้นาน
เราเขาไปรอ กลับบ้านนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้มาอีกนะคะ
ถ้าเรานั่งกินแล้วสั่งเพิ่มต้องรอคิว
ได้ใช้คิวเดิม
ไม่ต้องรอได้คิวเดิมไม่ต้องรอ
สั่งเพิ่มเขียนมาแล้วใช้คิวเดิมได้เลย
แล้ววันนี้สองคนนั้นไปไหนอ่ะ
เจมส์กับเบ้ไปจับปลาหลุด
จับปลา
อันนี้อะไรอ่ะอนุ
บ่อกันวันนี้
สามไข่ปลาร้า
เขาจับปลากันพอดีแล้วกงกับ เต้เขาป่วยด้วยไงตรงนี้ล้มคนแก่ล้มแล้ว
สามไข่หรือห้าไข่อ๋อไม่มี
ซี่โครงเอ้ยซี่โครงไปทิ่มปอด
สามไข่หรือห้า
ได้ค่ะจุดทูบแล้วค่ะ
ได้ยัง
ห้าไข่ เมื่อกี้นายบอกไว้นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
เปล่าอ่ะห้าไข่
เห็นน้ำมันอยู่นี่ไง
เจ๊เอจากหนักมาแทง
ปูไข่ดองหอยหวาน
จากหนักมาแทงจ้าหนึ่งมาแทงหนึ่งอ่ะ ยังไม่ครบไปก่อน
เอามาแล้วปูไข่ดองอ่ะเฮ้ยของข้าวโพด เจ๊ของข้าวโพดหนู
แล้วจบ อ่ะ41ไว้จ้าไว้จ้า กลับบ้านปรากฏกุ้งสดหนึ่งยำหอยแครงหนึ่ง
ขอผักรวมเลยนะ